ปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิ ประชาชนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนองคาย อุทัยธานี อุบลราชธานี ลพบุรี อุดรธานี อุตรดิตถ์ โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพพระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพไว้เป็นที่ระลึก ในส่วนของการอำนวยความสะดวกและการรักษาความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังตำรวจและทหารคอยดูแลประชาชนครอบคลุมทุกพื้นที่ ทั้งมีอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานรวมถึงอาหารจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่ไปร่วมทำความดีแจกจ่ายตลอดทั้งวันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีการตั้งจุดปฐมพยาบาลไว้ตลอดเส้นทางทั้งในและนอกพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2568 และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2568 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ดาวเด่นซีเกมวันนี้นะครับ พาไปพบกับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีกัปตันทีมคนใหม่